สวัสดีครับ ผมเด็กชายซีฮันครับเป็น Blue Diamond Angora ล็อตนี้ครับ ที่ทุกคนก็หลงเสน่ห์ความหน้ามึนของผม แต่ว่าวันนี้ครับ ผมมีเรื่องราวบางอย่างมาเล่าให้ฟังครับ ไปพบกับหมามิเชอรี่และให้หมามิเชอรี่เป็นคนบอกนะครับ สวัสดีค่ะ พี่เชอรี่นะคะ แล้วก็วันนี้มากับซีฮันกับรายการ ChinInfo ค่ะ แน่นอนว่าพอได้ยินชื่อว่าเจ้าตัวนี้ชื่อซีฮันก็น่าจะพอเดาออกว่าเขาไปอยู่บ้านของใครนะคะ ก็คือบ้านของตระกูล C Family แน่นอนค่ะ ก็คือมีซีรีส์ซีซันซีวอนซีลีนซีฮันแล้วก็มีซีซีรวมถึงมีซียูและซีมีด้วย พี่จำเก่งปะ <laughs> เราจำได้หมดเลยจริงๆค่ะ เจ้าซีฮันนะคะ ก็จะไปเป็นหนุ่มน้อยนะคะ อยู่ที่บ้านของน้องกัสกับน้องนนท์นะคะ ถ้าใครไม่ทราบว่าแบบเอ๊ะน้องกัสกับน้องนนท์เป็นใคร ก็อาจจะย้อนไปดูคลิปบ้านต้นไม้ ที่เราพูดถึงเรื่องความชื้นนะคะ ตอนที่ไปคนขุนชิน แล้วก็แววๆว่าเดี๋ยวจะต้องไปคนขุนชินบ้านน้องอีกรอบนึงแหละ เนื่องจากว่าเขาสร้างบ้านใหม่ แล้วก็สร้างห้องชินใหม่อลังการงานสร้างมากๆ เดี๋ยวรอให้ทุกอย่างเรียบร้อยก่อนเราจะไปเยี่ยมบ้านเขากันนะคะ ส่วนคลิป info ครั้งนี้ขออนุญาตไม่ได้มีสาระใดๆมากมายนะคะ ขอเป็นช่วงเบรกนิดนึงก่อน แต่ว่าเดี๋ยวเราค่ะ จะพาไปเยี่ยมพี่ชายของเขาที่เป็น Blue Diamond Angora เหมือนกัน ที่พี่ใช้คำว่าพี่ชายไม่ได้หมายความว่าเขาเกิดจากพ่อแม่เดียวกันนะ แต่พี่ขอ relate ความสัมพันธ์ของเขาก็คือเป็น Blue Diamond Angora เหมือนกันละกันค่ะสำหรับน้องที่ชื่อว่า Treasure ก็คือน้องเมื่อปีที่แล้วนะคะ เจ้า Treasure Blue Diamond Angora ที่ตอนนั้นเนี่ยนำเข้ามาแล้วทุกคนแบบอื้อหือกันมาก ด้วยหนึ่งเลยคือความหล่อเหลาน่ารักของเขา 2 ก็คือด้วยราคาค่ะ ซึ่งตัวนั้นน่ะ Blue Diamond Angora พี่จัดมาแล้วก็จำหน่ายไปในราคา 180,000 บาท เหตุผลคือเป็นตัวที่พี่จิ้มมาเอง ตอนแรกไม่ได้คิดหรอกว่าจะนำมาจำหน่าย พี่ก็ดูว่าแบบพี่สู้ราคาไหว แล้วพี่อยากจะนำเข้ามาเป็นเด็กๆของพี่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แต่ก็มีน้องๆเอ็นดูค่ะ ก็เลยรับเขา กลับบ้านไป ตอนนี้เขาก็เลยอายุแบบเกือบ2จำได้ว่าปีกว่าๆแล้วนะ แล้วก็วันนั้นค่ะพามาเยี่ยมที่ฟาร์ม เราก็เลยได้เห็นเจ้าเทรเชอร์ทุกครั้งที่น้องมาเนี่ยน้องก็จะพาเทรเชอร์มาด้วย เพราะว่าเขารู้ว่าพี่คิดถึง น้องไม่มี IG ค่ะ แล้วก็ไม่เล่น Facebook ก็เลยเราไม่ได้เห็นวิวัฒนาการหรือว่าอัปเดตของเด็กๆของน้องสักเท่าไหร่ แต่ต้องบอกเลยว่าน้องมีแต่ตัว top ของพี่แบบทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่าก็มีจีบเขาไว้ว่า เดี๋ยวพอเขาสร้างบ้านใหม่เสร็จทำห้องเด็กๆเสร็จเราจะขออนุญาตไปบุกบ้านเขากัน แต่ว่าตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ถ้าสร้างเสร็จก็จะได้ไปอัปเดต แล้วก็ไปเยี่ยมบ้านถึงความอลังการทุกสิ่งอย่างในบ้านว่าแบบยังไงบ้าง แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราก็จะมาย้อนดู Treasure กันว่าตอน Treasure มาเป็นยังไงแบบไหนบ้าง แล้วก็วันนั้นเจ้า Treasure มาเยี่ยมที่ฟาร์มนะคะ ก็ไปดูความแก่นเซียวเปรี้ยวซ่ารวมถึงความน่ารัก ความแสนรู้ของ Treasure กันค่ะ โดยให้เจ้าซีวอนเป็นคนพาไปดูแล้วกันเนาะ ไปให้ไปดูพี่นะครับ ไปดูพี่เทรเชอร์ของผมกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบลิงบลิงครับ สวัสดีครับ ผมเด็กชายเทรเชอร์ครับแน่นอนเพื่อให้เป็นการเรียกได้ว่าให้เกียรติกับงาน รวมถึงให้งานได้สร้างกิมมิคต่างๆ เราก็จะพาน้องเทรเชอร์นะคะ มาร่วมดื่มด่ำอาหารกับเราในวันนี้ด้วย เดี๋ยวดูกันว่าเทรเชอร์จะทำให้เราขายหน้าหรือเปล่า จะกินของเขาหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันนะ แต่พี่มั่นใจว่าเทรเชอร์ทำได้ทุกอย่างค่ะ
กระโดดไปเลยแม่
มาลูก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทรเชอร์วันนี้จะทำงานผ่านหรือเปล่า มาลูกมา
เมารถหรือยัง
มา เห็นสาวสวยแล้วรู้งาน
ตอนเด็กๆคือเลี้ยงแต่แกสปี้
จริงๆคล้ายๆกันค่ะเป็นแฝดกับตัวนี้ แต่ว่าชินชิล่าเป็นแฝดที่สมบูรณ์ที่สุดในโลก ใช่ เจอสาวไม่ได้เลยนิ่งเลยดูดิ
อืม
เจอสาวสวยนิ่งเลย
<laughs> อันแรกนะคะอันแรก
อันเดียวกัน
อันแรกของ
คนนี้เนี่ยเมนูแรก
Treasure นะคะ
ขอเล่าประสบการณ์ของตัวเองก่อนนะคะ
อ่ะเขาก็กำลังเล่า
ครับผม
ในตอนเป็นเด็กก็เลี้ยงกับเด็กๆก็เหมือนกับทุกคนนะคะ
เมนูแรกอยู่ พี่ก็บอกก่อน อันนี้ก็เป็นหญ้า
เลี้ยงแบบมีเกิดมีดับตลีอดเวลา
แล้วก็ม
อืม
ท็อปปิ้งด้วยแครอทสดแล้วก็
ตอนนั้นก็เอ๊ะทำไมนะสัตว์เนี่ยเลี้ยงยากจัง
มะเขือเทศนะคะ
แต่พอตอนหลังๆเนี่ยตอนนี้โลกเปลี่ยนไป
เราก็เอามะเขือเทศออก
เราเข้าถึงความรู้ทุกอย่าง
ลูกเรากินไม่ได้
สำหรับชินชิล่าเราก็เอามะเขือเทศออกนะคะ
แล้วเราก็พบว่า สัตว์เนี่ยก็เหมือนกับ
แล้วเราก็เอาแครอท
หลอด
คน
สด
ออก
ครับ
ออก
สุขภาพจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับอาหาร
นะคะแครอทสดออก
ทีนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนค่ะเรื่องแรกก็สัตว์ของตระกูลไฟเบอร์วอยเราต้องเข้าใจว่าไฟเบอร์วอยเป็นสัตว์ที่กินไฟเบอร์เป็นหลัก
เอาบีทรูทออก เราก็เอาบีทรูทออกนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็จะเหลือแต่หญ้า
น้องๆกระต่ายชินชิล่าแกสปี้เดกูเนี่ย
เอาถ้วยเราออกมา
80% ก็ควรจะให้เป็น
นี่ลูกมา
หญ้าซึ่งเป็นไฟเบอร์เป็นหลัก
นี่ลูกนี่ลูก
ครับ
ทีนี้โจทย์ของอันแรกของเราเนี่ยเราก็บอกเชฟคนนี้ว่าเราต้องการทำ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย นี่นี่คุณ
สลัด
อันนี้ลูกสลัด
น้องๆมีสลัดทานด้วย
ใช่ค่ะวันนี้เราทานแซลมอนสลัด
เออ ครับ ครับ
ค่ะก็จบงานกันไปแล้วนะคะสำหรับคูนิ Chef Experience ค่ะ ซึ่งเทปนี้ถือว่าเป็น Unbox ฉบับพิเศษละกัน มาแกะงานกันว่างานของเขามีอะไรบ้าง ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่างานนี้นะคะ จะเป็นงานแรกเลยที่เขาจัด Chef Table นะคะสำหรับน้องชินชิล่าด้วยซึ่งวันนี้ Treasure ทำงานดีมาก คือหมดทุกจานเลยค่ะ ที่เขาเอามาให้น้องๆกินนะคะ เรียกได้ว่า Treasure อิ่มหนำสำราญนี่พุงป่องเลยทีเดียวนะคะ ก็แอบไปงีบหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้ตื่นแล้วนะคะ หลังจากที่อิ่มหนำสำราญกับอาหารหลายจานเหมือนกัน ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดมีอะไรสนใจแบบนี้ หรือว่าน่าตื่นเต้นแบบนี้อีก เดี๋ยวเราจะไปพบกันนะคะ คลิปนี้ขอลาไปแล้วละกัน เดี๋ยวพาเทรเชอร์เข้ากล่องแล้วนะคะ ขอลาไปแล้วนะคะสำหรับ Unbox ฉบับพิเศษ พามาเที่ยวงานคูนิ Chef Experience ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเทรเชอร์บ๊ายบายกล้องก่อนลูก บ๊ายบายเทรเชอร์อิ่มมากเลยค่ะวันนี้เทรเชอร์อิ่มมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ เจอผมอีกแล้วนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะย้ายบ้านแล้ว แต่ยังไงก็แล้วแต่ ครอบครัวใหม่ของผมบอกว่า จะอัปเดตผมบ่อยๆ ผ่านทางหมามีเชอรี่ แล้วเดี๋ยวเขาจะพามาให้ทุกๆท่านชมเหมือนเดิม
Several months later.
ไม่ได้อย่าเอามาทางนี้ เอาทางนี้ เทเชอร์มาช้อปปิ้งใช่ไหม เทเชอร์มาช้อปปิ้ง หู ช้อปปิ้งใช่ไหมลูก โอ้ เทเชอร์โตแล้ว เราวิ่งเล่นตรงไหนดีเราวิ่งเล่นตรงนี้เลยนะ อ่ะไปลูกเลือกเอา ชอบอันไหนชอบอันไหน <laughs> โตขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยอะ
อืม
เนอะ โตแล้วสวยเลย
ตอนนั้นยังตัวนิดเดียว
โตแล้วสวยเลย ไหนขึ้นมาดูห้องน้ำมั้งสิ อ่ะไป
จะฉี่ละ
โอ้ถ้าฉี่โชว์นี่ก็เก่งเลย <laughs> สนุกเขาแหละสนุกเขาแหละ ฉันไม่ไปทางไหนไม่ไป ทางนี้จับมาทางนี้จับมาทางนี้เอ็นมาข้างหน้า ตามทันไหม ชอบอันไหน เฮ้ย รู้งานจริงว่ะ ฉี่ใส่ห้องน้ำเลย รู้งานจริงอะเราอะ อ่ะเข้ามาอยู่ในนี้ นี่ใครนี่ใครใครฉี่ไว้ ใครฉี่ไว้ เทเชอร์ฉี่ไว้ใช่ไหม ฉี่ไว้ใช่ไหม เป็นยังไงกันบ้างคะแสนรู้ไหมเดินผ่านห้องน้ำตอนแรกอะพี่ยังแบบเฮ้ยเทรเชอร์จะฉี่เปล่าวะ หย่อนตูดฉี่จริงๆจ้าคือแบบอึ้งกันไปเลยประมาณนั้นไหนๆเทรเชอร์ก็มาเยี่ยมฟาร์มเราแล้วนะคะแน่นอนว่าเขาจะต้องมาปฏิบัติภารกิจบางอย่างซึ่งเราก็ขออนุญาตเจ้าของน้องแล้วแหละว่าขออนุญาตอัดคลิปเทรเชอร์นะเราไม่ได้เห็นเขามากนักใน Facebook หรือว่าใน IG ต่างๆเนื่องจากว่า ครอบครัวของเจ้าของไม่มีใครเล่นเลยเพราะฉะนั้นพอน้องมาทีนึงเราก็พยายามที่จะแบบ สร้าง moment ดีๆกับน้องไว้ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรเราก็ได้ความรู้เรื่องใดๆเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเนาะซีฮานฝากให้หน่อยสิ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Fairychin Channel ด้วยนะครับ วันนี้ซีฮันไปก่อนแล้วครับ ฝากติดตามซีฮันและครอบครัว C Family ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ